ดีทุกคนสาบายดีมันยิบมาอยู่กับสองสาราเนอะทุกคนมันยิบสาราสีขาทุกคนมานี่ถือมาต้มนอใหม้แล้วก็ถือมามาจับนอใหม้ก็ทุกคนเป็นเนอใหม่เข้าๆเนอใหม้ก็จะเป็นนอใหม้เลี้ยงนอนนะทุกคนวันนี้คนโตพี่น้องสาราอัพทีขาแล้วคนโตกัสารสา,า,าไมาต้อยนอใหม้ก้อนแล้วแต่การชิไปจมแล้วก็นะมาเห็ดแกงนอนมันยิบทุกคนไปกันเลย โอเคนนทุกคนมาใน,าน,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 นสารสิทธาทุกคนมาจากนละไม้เฮาก้อนมานี้ทุกคนมือนี้สารสิพาทุกคนมาหนึ่งมือหนึ่งทองสาระเนาะในมือนี้สาระเห็ดแหงนี้ทุกคนนี่ก็คือว่าสาระก็ได้นละไม้มาเจือเอื้อนเอี่ยนในสาระศรีมาจากนละไม้แมาาไม้แลวก็สะเอาไปต้มนะทุกคนกต่หนี้สากะกำลังทั้การจากนละไม้จ้ากสาระศรีมาเห็ดแหงละไม้้ะทุกคน พือนีกะอู้บรรยากาศโคตรดีเลยทุกคนโคนต๊กสามพี่น้องวันดีสลาข่าวพวกวให้กินตะโค่นต๊กสามพี่น้องสงสยัยฝาฝนถึงพีศวาตกใจนะเทวดาพันทิศตกใจน้ำสลาแห้งว่าโอ้โบหินสลาข่าวขั้วจะเคลียรดนเดีโบหินลหสลาข่าวขั้วมาบรินัลาราศีเฮ็ดกิน,นพริีคนต๊กววๆเลยทุกคนสนลากาลังจักหน่อไม้ว่าจีนังปืนนังไฟแต่ตอนนี้ยังไม่ทันดังปืนนังไฟทุกคนกาลังเป็นคนจักหน่อไม้วันนี้จะมีไลย เฮ็ดเนียมีลายแนวหิเฮ็ดเลยทุกคนมาตอนนี้ขนกะกัสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศภายนอกก่อนเนาะเบิ่งบรรยากาศภายในอา,นากะเรียบร้อยวัดซันเฮาจักมาใหม่เป็นที่รีบร้อยแต่สิพาทุกคนมาจอเบ,บิ่งบรรยากาศภายนอกทุกคนบอกเลยฝนตกแห้งขนาดเลยทุกคนเบิงบ่งเบงทุกคนอากาศแบบมืดแห้งเลยทุกคนหลังจากฝนตกนี่ทุกคนหลังจากฝนตกแล้วสละภาพทุกคนไปชมบรรยากาศเย็นๆแล้วนี่ มาเอาปืนทุกคนเป็นปืนพาเราทุกคนพาึืนไว้อยู่บอนนี้เรนะาทุกคนกัสีพาทุกคนเข่าไปดังไฟในเฮือนครัวกันเลยทุกคนสลาดสสมาดังไฟหลังจากว่าเหาจาักนาบอกมาใหม่เป็นเทรลอยเนาะมาดังไฟจ้าจะเป็นบอนดังไฟเฮอกกะซึ่งมันเลยมาทุกคนมาเป็นคนดังกันก่อน ใน y o u ูทูบว่าเป็นคนดังเนาะทุกคนแต่ว่าสิมาเป็นคนดังอยู่ไปชีวิตประจำวันของเฮานี่สลากะคืออย่าว่าทุกคนเวลาสลากเขาครัวให้กินนี่ทุกคนแต่ว่าสลากก็ให้ก,กินบม่ค่อยแซ่บปันได้ดอกแต่ว่ากับพ่อได้กินนะนะพ่อได้่เป็นแม่ครัวประจำเพื่อ,อนห่าวสานนี่สลากก็มาดังไฟจี มาเดาซีนองนี่มาดังปืนดังไฟมาเป็นคนดังโดยเฉพาะเลยมันนี่ทุกคนดังปืนดังไฟนั่นเองจ้านี่อะไรก็เป็นปืนคลองเฮาเนาะทุกคนแบบอ่าคนทั่วไปอาจเวลาสลาเฮ็ดคลิปพนะักขาจาว่าคือแบบบบเห็นเฮ็ดกินในหมอ้ออันนะั้นในหม้อไฟไฟ้าสร้างหนาแบบว่าบบมีหม้อหุงข้าวบอลไว้ใชได้คือเห็นหนึ่งข้าวแบบใส่หวัวถ่ายังคือบเฮ็ดหนึ่งข้าวใส่หม้อหนึ่งแบบหม้อหุงไฟฟ้าสร้างหนา จริงๆแล้วมันก็มีทุกคนแต่ว่าสระว่ารู้สึกว่าเขาสะดวกแบบนี้นะทุกคนแบบปละเวลาเขาฮดกินหรือว่าเขานึ่งเข่าแบบเขาใส่พื้นนังายแบบนี้มันแบบมันประหยัดงบเขาอีกแบบหนึ่งนะทุกคนเอ้ยแบบว่าขนาเฮ็ดใช้ไฟฟ้ามันกะเพ็ดแบบยามชุบเซิร์นยามแบบว่า เออเฮาแบบเมื่อยบอหรือว่าเฮาแบบบมีเวลาสิมาดังพื้นดังไฟแบบเฮาก็ต้องอะเสียบทุบปั๊บนะเฮาก็เลยว่าเห็ดแบบนั้นมันจับอันนี้นะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เฮาแบบพอมีเวลาเนาะทุกคนแบบเฮาก็อยากเห็ดแบบสไตล์แบบบ้านๆของเฮานี่แหละแบบดังพื้นดังไฟแบบพื้นบ้านของเฮาโดยแบบอันนี้เลยทุกคนแบบสละเองก็เป็นคนแบบมักดังไฟแบบนี้บ่คอยแบบมักสายไฟฟ้าปันไดวาสันแบบว่าเวลาเฮาเห็ดกินแบบเฮาดังไฟแบบนี้นะมันสี่หอม่ากันในทุกคนแบบมันหอมกลิ่น กินพ exactly ื้นกินฐานทุกคนมันสีหอมแบบนั้นนะทุกคนเวลาไดกินมันเ็สีออกแบบถึงมันชิยุงหยาบบางใบยังมันก็สับสนยังจักนางแต่ว่ามันก็ดีได้ทุกคนเลยแบบว่ามันหอมมันอันังขนาแบบว่าเราก็มีเวลาแบบใส่สิแบบนี้เน่เพราะว่า พ่อแม่ก็พาเห็ดแบบนี้แน่ทุกคนแบบมีไฟฟ้าให้ใส่เอาก็ใส่แบบประหยัดประหยัดเพราะว่ามันมีเงินเชียค่าไฟป่าซ่านเอาก็เลยตรงไลมาเห็ดกินหนึ่งเข่าอยู่บอนนี้คือเก่าทุกคนบอนดังไฟแบบใส่พื้นใส่ยังดังนี่แหละเนาะทุกคนเนาะจริงมันก็นมีดอกหม้อหนึ่งซังหม้อของเข่าแบบใส่ไฟฟ้าแต่ว่ามันแบบโบค่อยได้ใส่แล้วทุกคน,นก็นเลยแบบใส่แบบนี้เอา นี่สลาก,กะเอาเข้าเจ้าหันไปมากกนได้ทุกคนแล้วก็มาหนึ่งเราทุกคนเป็นเข่าเจ้าให้ทุกคนเม็ดใหญ่ใหญ่ทุกคนเป็นเป็น,ปน,ปนตาแซบขนาดเล็ให้เบิงนี่แบบเม็ดมันใ,นใหญ่ขนาดเลยมาตอนนี้สลากกะซมาโปงน้อไม้ตตมหกกรทุกคนโอ้โอ้มันสิความโอ้โอ้ยาความเลยอยานะยาไห <c ười> คิดไลยอยู่ยานะอยากความเด็ดขาดเนาะ นี่บิ่งไหมทุกคนเวลาห้าดังไฟแบบนี้นะเวลาห้าเสียเอาไปปีงซีนบอห้ากับน้องได้ดังแบบบอได้ต้องเอาตัวตองเลยซื้อทานมาอีกทุกคนค่าบอจําเป็นต้องซื้อทานมาอีกเวลาเฮาดังฟืนแบบนี้แบบเวลามันใหม่ในปืนมันใหม่มันก็สิเป็นทานนเฮาปีงซีนน้ะทุกคนอู้สะดวกสบายคือยังทุกคนบอต้องไปสายไฟฟอกไฟฟ้าแล้วทุกคนเวลาไฟดับบอขึ้ยังบอหฮาก็สะดวกแล้วทุกคนเฮามีฟืนเนาะหฮาก็ดังแบบใช้ฟืนแบบนี้เนี่ยสะดวกสบายกว่ากันเลยถ้าใสยไฟฟ้านะทุกคนบ่มี จำลองอะน,นะบ,บ่มีฝืนบ,บ่มีทานะนะทุกคนเวลาไฟฟ้าดับีบอกเลยหิวเขาแห่นอนทุกคนแบบหนึ่งข่าแบบนี้ก็สะดวกสบายสูชีวิตแหงทุกคนมอหนึ่งปวัดข้อเข่าก,ก็บแบบมันกับมันสีดำยู่แต่มันกับกบริตติดใส่ขาวหอดอกทุกคนเพราะว่าเบิ้งภายนองมันคือแบบบอสะอาดท่นาทุกคนบางคนเบื้องว่าโอ้แบบมันคือดำมันคือย,อยางหังนท่นทุกคนที่จริงแล้วหันหวัดข้อเข่าแบบมัน มันดำมันดำมนควันไฟจืิงๆเวลาห่าหล่างเฮาย่างมันกาบริตติดใส่เขาใส่ยางของหฮากทุกคนแบบมันกะแบบนั่นแหละแบบอยู่บนนคอคอกนาทุกคนก็นคืออยู่ในเมืองทุกคนเอยู่ในเมืองเขาอาจแบบเขาบ่ค่อยด้ใส่แบบพืนแบบทานในทางแบบนี้ทุกคนเขาใส่เป็นแบบ แก๊สแบบแบบแก๊สแบบย่างฮาน่าเขาสีดังหรือว่าเขาจะเสียบหม้อไฟฟ้าเราะพาะเนยแบบใส่หม้อหุงเข่าแล้วก็ใส่หม้อแดงหม้อย่างฮาน่ะทุกคนนะใส่หนึ่งข่าหุงเข่ากับแบบนั้นเอาทุกคนแต่ว่าทางบ้านนอกเข้าหันพายที่อยู่บ้านนอกก็สีคุ้นเคยกับแบบนี้เลยเนาะทุกคนกับแบบการใส่ชีวิตแบบสาลาเนาะทุกคนแต่ว่าบางคนเขาอยู่ในเมืองเขากับสีโปเคยใส่แบบชีวิตแบบนี้กับเบิ้งแบบเบิ้งกับแบบมันเสียงยากๆสีแบบสีสกโป๊กมกสองอย่างประมาณนี้นะทุกคนจริงๆแล้วขันพาย คยใส่สิวเดบนีมันก็โคตรแบบคักเลยนะทุกคนเนาะใคที่เคยใส่แล้วก็สิู้สึกดีมันประหยัดหม้อฟืนหม้อไฟอีกมันประหยัดแบบเงินทีสร้างขนามันก็พอแบบใดอันนี้แน่นะทุกคนมาตอนนี้สลากับซีมาจัดแยงแกงแกง,แกงสั่งข้าวจังย่างแล้วซีมาแกงเนาใหม่เนาะทุกคนวันนี้มาตอนนี้ซีมาตามข้าวเบื่อจ้านี่สลากกับใข้าวเบื่อน้อยหนึ่งนีจมาตามใส่โค,ค้กเขาเลยทุกคนนี่ใส่โคกเลย คนกระตกตกทุกคนวันขนาดเลยเฮกินมันหนีแบบค่าน้างมันอากาศก็เย็นนะทุกคนมู่คักขนาดเลยนี่สลาบ่มีใบยานางเลยแทาบานสลาอึดขนาดเลยใบยานางกะผักกะแยงทุกคนเวลาสลาแกงเราใหม่สลาก็มักซีไซใบมักอึบอใบมักบัวปอมาต่ำให้มันเขียวแะ้วก็มักสีไสผักอิตูทดแทนเป็นอนันต์นะทุกคนเป็นใบเป็นผักกะแยงเราเพราะว่าแทวบานสลามันอึดเลยบ่ค่อยมีนะทุกคน นี่ตอนนี้เขาข้องหา้ากะซุกเรียบร้อยแล้วเ่าก็ซิมาทําการพรมนมนะ้ำแล้วทุกคนเพราะว่าเขาเขาหนึ่งเขาหนึ่งเขาเจา้าหนึ่งเขาเจา้ามันต้องอะไรพรมน้ำใส่คันว่าพรมน้ำใส่มันสิแข้งทุกคนกินบ่ได้เนาะบ่คือเขาหนึ่งเออบ่คือเขาหุง่งคันเ่าหุง่งทหามันกัดซีสบายไปฮุงไปเลยแล้วก็ซุกไปเลยแต่เป็นเขาอาจเป็นแบบเขาเจา้าเวลาเขาไปนหนึ่งเขากระตองไะไมีการพรมน้ำใส่ก้อนทุกคนทุกๆุกขังเราบ่คือเขาเหนียวแล้วทุกคน มาเมนี้เฮากาับอบอลเลวบอลเลวแต่แกงเละใหม่ทุกคนสลกากก็มาทําการทําความสะอาดตาหน่อทุกคนนี่จะเป็นปลานิ่นนาะทุกคนสองต <c oughs> เห็นหรว่าขอลอยอยู่ทุกคนสองตัวนอะนเมนี้สลากกับซีมามกใส่อันนั้นเด้อทุกคนเด้ออ่าใส่ใบ ใส่ใบเอ่ยยังใส่ยอดมันต้นเนาะทุกคนอุ้ยบอกไปลืมไปลืมเมนูของตัวเองทุกคนมันนี้อัน,นันสลากามตาหัวซิงไคตมผักเทียมลงไปตมเตือกับแปงนัวทุกคนแล้วก็ยังแนมักเพสเราทุกคนแล้วก็มาคุกเข่ากันให้มันเข่ากันดีแหละฮะมันนัวเราทุกคนสลากะมาขูกเข่าใส่อันนี้แหละใส่ปลาตัวปลาเนี่ยทุกคนมันนั้นเขาก็เอาไปหนึ่งสีหวัวนะทุกคนสลากมาเฮ็ดมกเด้อแต่ว่ามกตัวปลาใหญ่กะสีประมาณนี้เลยเนาะ แบบสลากสึกว่าจะกินหมกปลาแน่ละแกงหน่อไม้นำสลากกระหรี่เห็ดสองเมนูจัดไปเลยทุกคนมาตอนนี้เฮากะซิมาทำการหนึ่งแล้วทุกคนหนึ่งปลาของเฮาแหละมาจัดแจงก่อนเอาไปตองใส่ลุมก่อนทุกคนเพื่อบะให้น่ามันหยอยลงนะแล้วก็บะให้อ่าเกลือบเป็นงวมันลงลุมมาเนาะทุกคนบะให้มันลงกลมอีกหนึ่งเนาะนี่เฮาก็มาใส่อ่าอันนั้นอี่ยงก็ ยยดนันต้นของเห่านะทุกคนยยดนันต้นกับไปเก็บยูสวนนทุกคนแต่ว่าตอนไปเก็บป,ประเทศไทยเบิ้งทุกคนยยดนันตน้นอู้ส่องนี้มันโปร่งงามงามเลยทุกคนแต่วา่าฝนตกตลอดเนาะมันก็เลยโปร่งงามงามขนาดสลากกะับะอ,อนสะอ,อนก็เลยไปจักเส้นย,ยังกินก็เลยคิดว่าเออย,ยังปลาสองตัวในตกุก็เลยมาจัดการเลยซะทุกคนแล้วก็เอามาหนึ่งเลยนี่กระสิบวันนี้เนาะทุกคนเบิ้งในยสลากก็เอา ตปามาใส่ทุกคนหลักจากเอาไปตองแล้วก็เอาแล้วมันต้นใส่แล้วก็เอาตุปาใส่น้ำทุกคนนี่แนวกินมัเนเป็นสิ่งได้หน้าตาโอเคอย่าบอทุกคนผ่านอย่บอน้อแต่ว่าแนวกินแบบบ้านๆของเขานี่ก็ยกโปรแถมก่อนแล้วทุกคนแต่บางคนอาจไม่เคยกินกะกับเบิ้งไปกับว่าเป็นตะกินแต่ยากทุกคนแต่ว่าสำรับสำรับเผาแล้วเนาะอาหารํำนี่เขาก็รู้สึกว่าแบบมัน พออิ่มปากอิ่มทองหลายทุกคนพอบรรเทาปากทอง,องหลายเทิรมันเสียบเสบหนวัวคืออาหารของคนอื่นแต่ว่าเขากรหู้ศึกว่าพอเขาจะมีแนวกินกับเขาเขากาแบบอิ่มทองแล้วขอาเขา,าดีใจนะทุกคนนอนหลับพันดีเดี๋ยวจ้าจริงๆแล้วก็อยากกินแบบ๋ยเศนัวคือเขาแต่มันบมีนะทุกคนเขาก็ต้องทำใจจ้าอยากกินแบบนี้นี่ห,หัหวตัวนี้สลาก็อาศับายบ่ไดหนึ่งเขาเด้ออาศัยแบบเวลามกนี้มกนั้นที่ซื้อมาหนึ่งใส่หัดตัวนี้เนาะ มาสละเองกับแบบมักกันเห็ดเก็บกับมกมือก่อนสละเห็ดหมกหน่อไม้ทุกคนแต่ว่าสละบวชเห็ดคลิปเนาะไปได้หน่อไม้เลี้ยงนอมาทุกคนบักใหญ่เลยเนาะสละก็เอาไปเผาทุกคนไปเผาแล้วก็มาเคียนเคียนแล้วก็มาต้มแล้วก็เห็ดหมกหน่อไม้สละลืมทุกคนลืมเห็ดคลิปลืมเห็ดคลิปเลยทุกคนก็เลยบวได้คลิปตันหมกหน่อไม้ทุกคนเมื่อนี้ก็มาแกงหน่อไม้เนยสละก็มาปรุงหน่อไม้ข้าวเหากับเอาหน่อไม้แล้วก็ใส่ขนาใส่น้ปลาแดกใส่เป้งนัวลงไปนะทุกคนแล้วก็ มาเอานามข่าเบือตัวเขาต่ำใสอันนั้นแหละใส่ใบหมักบวบของเฮาทุกคนเพราวะาว่าเฮาบวบบวบมีใบยาน,นางกับแก้ไข่ด้วย,ยใบมักบวบมันก็เคี้ยวอ่องต้องมันก็คือมันก็เคี้ยวไข่คือใบยาน,นางทุกคนแต่ว่ามันก็รดสารมบ่คือกันซอเนาะ แต่ว่าใบยานางมันคือสิคุ้นแบบพวกการนามันก็สิแบบจะได้แหละฮากับโ้หเนาะเพราะว่าเฮากับโเคยได้กินปนใดดอกใบยานางทุกคนเพราะว่าอยู่บ้านเฮามันอึดแน่เนาะอยู่บ้านเฮาจริงๆแล้วบางทีไปปลาไปดงมันมีแต่ว่าฮาบ่่อยแบบบ่จื้อปนใดใบยานางมันเป็นใบแบบใดนะเพราะวาฮาก็เทิงสิได้กินเท่อนึ่งนะผักกระแยงก็โอ้ยเวลาไปหายไปนาทุกคนดมกินขนาดเนาะอันผักกระแยงแบบนั้นเด้มันคายคือผักกระแยงแต่มันบ่เม่นนะ เขาเอิญพักกระยงผู้บอทุกคนมันกับแบบกลิ่นหอมๆอยู่แต่มันกับ่หอมสาพักกระยงเอลียนะสําักกระยงแม่บอกเขาเอิญมันกับแบบมีแนวขายคือกันเนาะสละกับแบบบวกกากินยานเบือ่อทุกคนก็นเลยแบบปอกเก็บมาที่จริงอายุนะ้ำกับพ่อมีอยู่แบบกลิ่นหอมๆขายคือพักกระยงเห็นนะแต่ว่ายานมันบ่แม่นเนาะก็เลยบอกอ่ไนบอกเอามานะทุกคน บดน,น้สลากะมาแกงไส้นี้ไส้นั่นเรียบร้อยมันกระฟดบูบูบวกๆๆๆเลยทุกคนตอนนี้สลากกะมาทําการค้นแลก่กระซิมเนาะซิมเกือเป็นหนวของเหาแหละประดอกประเด็กนี่แหละประมาณนี้ทุกคนทานมันบนัวบนยังกะจากมาใส่ไม้นะทุกคนเนาะนี่เป็นเส้นใยหนาตา หลากก็ใส่ผักอีตูลงไปทุกคนกับดอกบังบัวสองสามดอกนี่แหละนี่มาใส่กับบักอึข้องเฮาหนำบักอึก็เป็นบักอึให้ได้ทุกคนมันมัน,นขนาดเลยบักอึอันนี้บักอึแต่มันมันนะงงคือกันบักอึแต่มานเองงอยู่นี่แหละเอาทุกคนเบิ่งน้ำกันมาต้องงงคนผักเสียงนี่งง,งทุกคนคนเบิ่งอัดสิบงงงแบบว่าเฮาเป็นคนแบบอ่า มีภาษาเบาที่ต่างอีกจากภาษาลาวนะบางทีเขาออกเสียงบาค่อยถึกนะทุกคนแบบเวลาเขาเบากะบ,บางทีบอค่อยถึกกันยังนี่ทุกคนสุดท้ายนี่ากะสิพ้าทุกคนมากินเขานี่มกตาเขาเห่าอลไกะกับแกงนอไม้เนาะทุกคนนี่เ,นเขาเจ้าฮนห้อนมันนี้ข้อโตซัมเนเดอร์พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย